สวัสดีครับ ผมแบงค์ครับ ร้าน Ultimate Offroad Shop นะครับ เดี๋ยววันนี้ครับ เราจะพามานะครับ รีวิวนะครับ เรื่องของเต็นท์กันนะครับ วันนี้ก็คือจะมี awning นะครับ แล้วก็มีเต็นท์ห้องน้ำด้วยนะครับผมสำหรับเปลี่ยนเสื้อผ้าหรือว่าสำหรับคุณผู้หญิงนะครับที่ สำหรับเปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำอะไรเงี้ยนิดหน่อยได้นะครับผมก็เดี๋ยวเราจะพาไปชมกันเลยครับผมนี่ทางนี้นะครับ ก็ อันนี้เดี๋ยวอาจจะเป็น อี พี ที่สองนะครับ เดี๋ยวเราถ้าเกิดใครอยากดูรายละเอียดเรื่องรถนะครับ เดี๋ยวเราจะไปชมกันที่ อี พี หนึ่งครับ เดี๋ยวจะขึ้นลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะครับผม โอเคได้ละ มาครับ อันนี้ก็หลังจากที่เราปลดล็อกแล้วครับ ใส่บัตรในเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราก็แค่นี่นะครับ คลายล็อกนิดนึง นะครับผม นี่ครับ อ่ะที่เหลือก็คือแค่ดันขึ้นก็คือเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ พร้อมนอนเลย นี่ครับ นี่ ครับ แล้วก็จะมียางยืดนะครับ อันนี้เราก็เอาลงมา โอเควางนี้นะครับ อันนี้ก็ จะมีที่เกี่ยวนะครับ เกี่ยวให้ดูแล้วกัน นี่ครับเป็นไม้ หน้าต่างนะครับ หน้าต่างเอาไว้ ชมวิวได้นะครับ หรือว่า เอาไว้สำหรับ กันน้ำค้างน้ำฝนนะครับ ถ้าเกิดเวลาแบบสาดเล็กน้อยนะครับ อ่าอย่างเงี้ยครับทรงก็จะได้มีทรงขึ้นมาแล้ว นี่ครับ อ่า นี่ครับ พร้อมนอนแล้วครับผมข้างในนี่ครับ นี่ อ่า เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันต่อก็ได้ครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ครับมีมุ้งด้วยนะครับสองชั้น อันนี้เป็นผ้าใบนะครับ คือเป็นสีดำนะครับ ถ้าเกิดเวลานอนเนี่ย คือแสงพระอาทิตย์ตอนเจ็ดเก้า เจ็ดแปดโมงเก้าโมงเนี่ยก็คือพูดง่ายๆแสงมันจะไม่เข้านะครับทำให้นอนหลับเต็มอิ่มมากขึ้นนะครับ อันนี้แล้วก็มีมุ้งนะครับ กันยุงนะครับผมอ่าโอเค ก็เดี๋ยวเรามาต่อที่ข้างในนะครับ จะมีไฟด้วยมาครับ ก็เดี๋ยวเรามาชมข้างในนะครับ ก็ที่นอนครับนุ่มแน่นเลยนะครับ ข้างในนี้ก็จะมีไฟนะครับ แล้วก็จะมีอันนี้เอาไว้เก็บของนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าสัมภาระเล็กๆน้อยๆนะครับผม ก็อันนี้เดี๋ยวเราจะมาเปิดไฟให้ดูนะครับ ไฟนี่ก็เป็นระบบสัมผัสด้วยนะครับ อันนี้นะครับ แล้วนี่ครับ เราก็แตะเปิด นี่ นะครับ ก็ ไฟระดับประมาณนี้ครับสำหรับกลางคืนก็เพียงพอแล้วนะครับตอนนี้สามารถนี่ครับเป็นระบบสัมผัสนะครับ ไม่ได้เป็นปุ่มเนี่ย อ่าคราวนี้ก็ถัดมาครับข้างในนี่ก็จะเป็น อ่ามีนี่ครับที่เก็บของนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์นะครับกุญแจรถนะครับ นี่ก็เหน็บไว้ได้เกี่ยวไว้ได้นะครับ นี่ก็เป็นหลังคาแข็งนะครับ บุกำมะหยี่นะครับกันกระแทกได้นะครับ ก็นี่เดี๋ยวผมให้ดูเรื่องของที่นอนแล้วกันนะครับ ที่นอนครับก็นี่ครับ อ่ะนี่ หนามากนะครับ นี่ดูนิ้วชี้ผมครับ นี่ หนามากนะครับ ผมว่า ก็คือนอนสบายนะครับ จากที่ผมลองแล้วก็อันนี้ครับ อีกอันนึงครับ เป็นแผ่นคอนเดนต์นะครับ อันนี้ อ่าก็คือกันนะครับอ่าเวลาขึ้นไอขึ้นอะไรพวกนี้นะครับ แล้วมันจะได้แบบไม่ชื้นนะครับ อันนี้อ่าเป็นตะข่ายนะครับผมแล้วก็พื้นครับ พื้นเต็นท์นะครับ ก็คือเป็นอลูนะครับผมเดี๋ยวจะมี awning แล้วมีเต็นท์ห้องน้ำนะครับ เดี๋ยวพาไปชม awning กันก่อนไปเลย มาครับ เดี๋ยวเรามาต่อที่ awning นะครับอ่ารุ่นนี้นะครับเป็นของ ARB นะครับ ก็คือเป็นสุดยอด accessory นะครับของอ่าชาวออฟโรดอยู่แล้วนะครับ ใครๆก็ต้องรู้จักนะครับ อันนี้ก็เป็นอ่าเคสอ่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะพากางให้ดูนะครับว่าเป็นไงบ้างนะครับผมนี่ขนาดซิปยังตี ARB โฟร์ บาย โฟร์ Accessory นะครับผมอ่าไปลุยกันเลย กางง่ายนะครับรุ่นนี้ ก็สามารถกางคนเดียวได้นะครับ ถ้าเกิดคล่องๆแล้วนะครับ อันนี้ก็เวลาออกมาปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมีขานะครับ เป็นรูปแบบสไลด์นะครับ เราก็ล็อกก่อนนะครับ อาจจะสอนเทคนิคไปในตัวเลยดีกว่าสำหรับอาจจะมือใหม่ที่ใครยังไม่รู้นะครับ หรือว่ามือเก่านะครับ นะครับเราอาจจะสไลด์มานิดนึงนะครับ นี่ครับเป็นสไลด์ นี่อย่างนี้ครับบิดนะครับ นิดเดียวสไลด์ได้ นะครับ นี้เราก็ล็อกบิดล็อกนะครับ อ่ะเราปล่อยลงนะครับประมาณนี้ เสร็จแล้วคราวนี้วิธีที่ผมจะกางคนเดียวเนี่ยก็คือ เราก็จะเซตแบบนี้ไว้นะครับเราเซตเอียงๆไว้ นิดนึง นะครับเราต้องดูกะองศาให้มันพอดีนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดมีลมแรงก็จะไม่ได้นะผมผมบอกก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวเราอาจจะมาดูเรื่องผ้ากันก่อนไหมเรื่องแบบ detail ของตัวนี้นะครับนี่ครับตัวยางนี่ยังเป็น ARB เลยนะครับผมตัวนี้ก็เป็นเคลือบกันน้ำนะครับพวกนี้เคลือบกันน้ำอยู่ด้านในนะครับ ก็ผ้าตัวนี้ก็สำหรับเป็นรุ่นที่มีไฟนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูกันครับ ข้างล่างก็มีไฟแบบไหนนะครับผมโอเค อันนี้เราก็จะมาดึงขาขามออกมานะครับ แล้วเราก็ค่อยๆนะครับ ดึงออกมายืดออกมานะครับ ตรงนี้อ่าเสร็จแล้วก็มาเข้ารูตรงนี้นะครับ นี่ อ่าเสียบเข้าไปในรูนี้เลยครับ เสร็จแล้วก็ดึงออกมานะครับ หมุนนิดนึง นะครับ ล็อกหน่อย อ่ะอันนี้คือเป็นอันเสร็จเรียบร้อย สีเหลืองเราก็ปรับความสูงนะครับ ตามความชอบเลยตรงนี้นะครับ อันนี้สูงต่ำ ว่าชอบประมาณไหนนะครับ เราก็จะมาปรับข้างนี้ด้วย ครับ อ่ะโอเคอันนี้เดี๋ยวเราก็หลังที่กางขาค้ำเรียบร้อยนะครับเราก็จะมา ยึดนะครับค้ำผ้าให้มันเนี่ยตึงผ้านะครับให้มัน ตึงขึ้นนะครับให้น้ำไม่ขังนะครับผมแล้วก็จะมีอีก นิดนึงนะครับก็ คือ องศานะครับเวลาเรากางเนี่ยก็คือถ้า ถ้าเรายังไม่นอนเนี่ยไม่เป็นไรนะครับจากประสบการณ์ส่วนตัวนะครับของผมเองก็คือถ้าเกิดเรานอนแล้วหรืออะไรเนี่ยต้องลดขาลงนะครับผมอย่างน้อยๆเนี่ยผมว่าก็สักสามสิบองศานะครับเพราะว่าเคยแล้วที่ที่เราไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้หย่อนลงเนี่ยคือตื่นขึ้นมาเนี่ยน้ำขังเลยและตัวนี้มันจะบิดงอนะครับตัวโค้งก็คือทำให้เสียหายอาจจะทำให้ถึงขาหักนะครับตรงนี้ฝากไว้เป็นเกร็ดความรู้นะครับผมโอเคมาเดี๋ยวเรามา ดึงกันให้เสร็จให้หมดเลยแล้วก็เดี๋ยวมารีวิวให้ดูเต็มๆกันดีกว่า ครับอันนี้เราก็มาจะเปิดไฟนะครับให้ชมนะครับอันนี้ก็ พอใส่นะครับตัวผู้ตัวเมียนะครับอันนี้ก็จะมีที่ล็อกให้ด้วยอ่ะแล้วแต่ว่าอันนี้ก็เป็นหนึ่งเกร็ดความรู้ครับผมว่าสำหรับ ตรงนี้เราไม่ต้องล็อกก็ได้กันนะครับเวลาประตูหรือสายไฟกระชากครับมันจะได้ไม่เสียหายนะครับมันสามารถหลุดได้นะครับอันนี้อ่ะโอเคเดี๋ยวเราเปิดให้ดูครับดูแสงได้เลยนะครับผม ก็ แสงตัวนี้นะครับสามารถเร่งหรี่ได้ด้วยนะครับ อ่า นี่นะครับเดี๋ยวผมจะเร่งให้ดู อันนี้เราหรี่ลงมานะครับ อ่าอันนี้คือ dimmer เลยครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเพิ่มนะครับถ้าจำไม่ผิดจะมีทั้งหมดสิบ step นะครับอันนี้คือหนึ่งนะครับ โอเคครับก็ไฟนะครับก็จะมีทั้งหมดสามสีนะครับผมก็คือจะมีสีขาวนะครับแล้วก็อันนี้กันเป็นกันแมลงนะครับออกสีเหลืองส้มนะครับแล้วก็มีแบบผสมนะครับก็แล้วก็ระดับสิบระดับนะครับโอเคหลังจากที่เราพารีวิวสองอย่างไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราพาไปอย่างที่สามนะครับก็คือเป็นเต็นท์ห้องน้ำนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผม มาครับก็เดี๋ยวเราจะมาชมนะครับเต็นท์ห้องน้ำนะอันนี้ก็คือเป็นจากค่าย Iron Man นะครับก็เดี๋ยวเราจะมาให้ชมกันว่าเต็นท์ห้องน้ำเนี่ยเป็นแบบไหนเพื่อ สาย camper นะครับบางท่านนะครับอาจจะยังไม่รู้นะครับผมก็เดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าเพื่อให้ไม่เสียเวลานะครับผม อ่านี่เราก็ดึงออกมานะครับอ่าจะคล้ายๆ awning นะครับ เราก็ คลายนะครับ อ่านี่ครับดึงออกมานะครับจะล็อกอยู่ นะครับประมาณนี้ครับแล้วก็ เอาลงมาแบบนี้นะครับนี่ไงครับสีเขียวขี้ม้านะครับเขียวเข้มนะครับคุมโทนนี่ครับโลโก้ Iron Man นะครับผมออสเตรเลียนะครับตัวนี้ไม่ใช่ของจีนนะครับ ก็คือคุณภาพอยู่แล้วของเรานะครับอ่า คราวนี้พอเราลงมาเนี่ย เราก็ จะมากางออกนะครับนะ นี่ครับ กางออกมานะครับ แล้วก็กางออกมา อย่างนี้ นะครับอ่าก็ข้างในนี่ครับมีบานพับด้วย นี่ครับ กันพับ นะครับมีบานพับให้แล้วก็คืออันเนี้ยหลายคนอาจจะยังสงสัยนะครับอันนี้ก็คือปันปรับระดับความสูงนะครับสูงเตี้ยของตัวเต็นท์นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาให้ชมกันดีกว่า นี่เราก็ลงสมอหน่อยนะครับ เพื่อให้ มันจะได้ทรงให้สวยหน่อยนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ก็พอสังเกตนะนี่เราโชว์ตัวอย่างให้ดูนะครับอันนี้ก็พอเสร็จแล้วเนี่ย ก็สามารถดึงนะครับ ว่าเราชอบประมาณไหน นะครับ อันนี้ นี่ดึงขึ้นไปก็ได้นะครับ นี่ก็ดึงให้มันตึงหน่อยทรงจะได้สวยๆนะครับ อ่าประมาณนี้ ก็แล้วก็ทางเข้าครับอยู่ตรงนี้นะครับ ก็นี่ครับถ้าเกิดเราจะเข้าออกครับ อันนี้ก็สามารถ อ่าดึงนะครับ เหมือนเข้าเต็นท์นั่นแหละครับรูดซิป นะครับ ซิป เสร็จแล้วข้างในเนี่ยก็คือเป็นเคลือบนะครับกันนะครับ ก็คือพูดง่ายไม่เป็นหนังตะลุงนะผมบอกก่อนบางคนเนี่ยไปเจอแบบเอ่อของจีนของอะไรนะครับ ของถูกๆนะครับ ระวังด้วยนะครับ เรียบร้อยเลยก็คือเข้าไปปุ๊บเนี่ยคือเป็นหนังตะลุงนะครับ แบบเห็นเลยนะครับ ว่าทำอะไรอยู่บ้างนะครับ ผมก็จะมี นี่นะครับที่ใส่นะครับ เครื่องอาจจะเครื่องอาบน้ำนะครับ เสื้อผ้านะครับ ตรงนี้ นี่นะครับ ก็ปรับระดับได้ โครงนี้ก็คือเป็นอลูมิเนียมทั้งหมดนะครับ มีบานพับด้วยนะครับ ตรงนี้ อ่าก็คันนี้ครับอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวเราจะโชว์หน่อยดีกว่า ก็คือมันมีฝักบัวด้วยนะคันนี้ ผมให้ดูนะครับ นี่ ฝักบัวนะครับ สามารถปรับระดับได้ด้วยนะครับโอเคมาเราให้ดู นะครับนี่เราเราก็เปิดสวิตช์ก่อนนะครับ ให้ปั๊มทำงานนะครับผม นะครับ ก็หลังจากที่เราเปิดปั๊มกันเรียบร้อยนะครับ ก็สามารถเปิดใช้ได้เลยนะครับอ่านี่ครับเปิดให้ดูอ่าน้ำแรงด้วยนะครับผมนี่ดูระยะที่พื้นนะครับ แรงจริงนะโถนี่ตากล้องจะลองหน่อยไหมล่ะครับ นี่เป็นไง อ่านี่ครับก็มีก๊อกน้ำด้วย นะครับ มีที่อาบน้ำได้นะครับ ก็นะครับเดี๋ยวเราจะให้ดูข้างในกันนะครับ ก็ข้างในก็จะมีถังนะครับ ที่เรายึดไว้นะครับ แล้วก็จะมีปั๊มน้ำนะครับผม อ่าอันนี้ก็อยู่ประมาณห้าสิบลิตรนะครับ แล้วก็มีปั๊มน้ำด้วยนะครับ อันนี้ก็ถ้าใครสนใจนะครับ สามารถติดต่อเราเพิ่มเติมได้นะครับ ก็คันนี้ก็คือ เอ่อเรียกว่าครบเลยดีกว่านะครับ ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับสำหรับคันนี้สาย camper นะครับ สามารถจะซื้อเฉพาะเต็นท์ก็ได้นะครับ หรือว่าอยากให้เราแต่งรถแบบนี้ด้วยก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวบอกคร่าวๆอีกทีนึงนะครับไหนๆก็ก่อนจบคลิปนะครับ อีกทีหนึ่งก็คันนี้งบประมาณนะครับ จากรถ standard เลยนะครับ ก็ตีเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณสี่แสนกว่าบาทนะครับสี่แสนกว่าบาทคือทั้งคันนะครับ ใช้คำว่าทั้งคันนะ แต่ว่าลูกค้าเนี่ยสามารถแยกได้นะครับ ไม่ว่าสมมุติว่าอาจจะเป็นออชอบชุดเต็นท์ก่อนอย่างเดียวนะครับ ก็ได้นะครับ หรือว่าจะช่วงล่างด้วยก็ได้นะครับ โอเค ก็วันนี้สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ